วันนี้มา เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ของบิ๊กซีครับ คราวที่แล้วไปดูที่ โรบินสัน นี่รอบเช้า หนังเรื่องสัปเหร่อน่าจะ ยังแรงไม่หยุด ปกติเข้ามาตรงนี้มันจะเงียบไปเลยไม่มี ไม่มีคนเลย แต่วันนี้มี เด็กนักเรียนมี คนเดิน มาซื้อของกินมา จองตั๋ว เดี๋ยวผมไปดูโปรแกรม อันนี้เป็น รอบที่ฉาย เนี่ยข้างล่างสุดเนี่ย รีหยดอะไรไม่รู้เนี่ย มันน่าจะเป็นหนัง บ้านๆเหมือนกันนะถัดไปก็สัปเหร่อ มีรอบสิบโมงฉายไปแล้ว แล้วก็เหลือเที่ยงสี่สิบ อ้าวดีหยด ข้างบน มีอยู่สองเรื่องไง ข้างบนสัปเหร่อ สิบสามสี่ศูนย์เก้า มีฉายสองโรงแล้วก็ยี่สิบเอ็ด อันนี้บ่ายอันนี้มีรอบเช้าด้วย ข้างล่างเนี่ย สิบโมงฉายไปแล้วเหลือเที่ยงสี่สิบแล้วก็ สามโมงยี่สิบ หกโมงเย็นสองทุ่มสี่สิบอ้าวแรงไม่อยู่ พอหนังกลับมาคึกคักอีกแล้ว เหมือนผมที่ สมัยก่อนเนี่ยชอบดูมากเลยเข้าโรงหนังนี่มีความสุขมากเลย เนี่ยเลย <laughs> เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อันนี้น่าจะ มีอยู่สามสี่โรง วันนี้วันศุกร์เหมือนเดิมนะผมชอบเข้า ในเมืองวันศุกร์ วันศุกร์รู้สึกว่า มี นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ คนทั่วไป เยอะ มาดูหนังกัน เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีร้อยเอ็ดครับ สัปเหร่อยังแรงไม่หยุด คอหนังไทยที่ ชอบกันดูหนังก็ แวะมาอุดหนุนกันได้ รู้สึกว่าจะห้าร้อยกว่าล้านละ ก็ นานๆทีหนังไทยได้ฟื้นคืนชีพ <laughs> ไม่เหมือนสมัยก่อนฮะ สมัยก่อนนี่โอ้โหคนชอบนิยมหนังไทยมาก ไปตามงานวัดงาน เดี๋ยวผมพาไปดูราคาไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เมเจอร์ ลีหยดนี่ก็ดัง อ่าคนน่าจะ แรงแรงแซงขึ้นมาเหมือนกัน ได้ น่าจะเป็นหนังไทยเหมือนกัน ราคาตั๋ว สามที่นั่งสองร้อยหกสิบ เจ็ดบาท มีซื้อรวมมี ลดราคาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ หารเอาเท่าไหร่คนละเท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะร้อยกว่าบาทอะ ถ้ามาหลายคนก็จะลดไปนักเรียนนักศึกษา อืมคนมาดูหนังกันเยอะมาก
รอบต่อไปมีเที่ยงสี่สิบ แล้วพี่เบิ่งอยู่หน้าจอใหญ่ก็ได้เด้อค่ะ เบิ่งมันสิมีตัวเลขบอกไหมค่ะ
เลือกที่นั่งกันได้ ครับบรรยากาศโรงหนัง คึกคักแต่เช้าวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่น นี่แหละวัยกำลัง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ